สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบพ้อกับสองคนขนคนพารวยอีกเนาะครับเนาะพี่น้อง สำหรับสูตรเด็ดเลขวิ่งพารวย งวดนี้จะเป็นงวดที่สิบ วิ่งบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเด็ด เลขวิ่ง พารวย งวดนี้ เป็นงวดที่สิบ เป็นงวดที่สิบที่แบ่งปันเด้อพี่น้อง ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันขันต่อใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิ่ง บน อย่างเดียว ประจำวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคม ตัวแรกคือ ตัวแรกให้สองเด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่สอง เจ็ด ตัวที่สาม เก้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเด้อพี่น้อง ฝากฝากฝากอย่าลืมเด้อครับกดติดตามกดกระดิ่ง กดกระดิ่งทั้งหมดผู้ใดว่าคลิปนี้ดีก็กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์เพื่อแบ่งปัน ผู้ใด บ่ชอบก็ผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ ไม่บังคับนะครับท่านผู้ชม ขอจงโชคดี ของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผม สำหรับสูตรเด็ดเลขวิ่งนี่เป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้อง ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันขันต่อใดๆทั้งสิ้น นี่แค่เป็นแนวทาง เอามาทบทวนกันพี่น้อง เอามาทบทวนกันครับสูตรเด็ดเลขวิ่งพารวยงวดที่สิบวิ่งบนอย่างเดียว ประจำวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวที่หนึ่งให้สองตัวที่สองให้เจ็ดตัวที่สามให้เก้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอจงโชคดีอาจารย์วีระคนชอยอของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผมจังซี่เด้อพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมผู้ใดที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมน้ำจนจบเด้อพี่น้อง ขอขอให้ทุกทุกท่านทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสมมุ่งมั่นปรารถนาสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกๆคนทุกๆท่าน มีเงินสิบล้านร้อยล้านสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ สองคนคนคนพารวย พบพ้อกันคลิปหน้าในต่อไปในงวดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ